แนวทางในการถอดมอเตอร์นะครับจากเย็บผ้าเข็มเดียวนะครับ ตรงนี้มันจะมีสลักอยู่แล้วก็จะมีกิ๊บล็อกนะครับให้ใช้คีมนะครับ ดึงออกได้เลยนะครับ มันจะเป็นกิ๊บล็อกสลักครับมันจะมีทั้งซ้ายขวานะครับกิ๊บล็อกตัวนี้ เราสามารถถอดออกแค่ฝั่งเดียวก็ได้นะครับแล้วก็ เอาอะไรตอกนะครับ ให้มันโผล่มาอีกฝั่งหนึ่งสลักตัวนี้มันก็จะหลุดครับมันจะเป็นหูหิ้วนะครับหูหิ้วจะมีสองหูนะครับของมอเตอร์นะครับ หูหิ้วซ้ายขวานะครับข้างในนู่นอีกหูหนึ่ง มันจะแขวนอยู่นะครับเราต้องทำการเอาสลักตัวนี้ออกก่อนนะครับ มอเตอร์มันก็มีน้ำหนักด้วยเห็นไหม มันจะมีหูหิ้วอยู่สองหูนะครับนี่อีกหนึ่งจุดนะครับเราก็ต้องถอดสลักตัวนี้ออกก่อนถอดกิ๊บแล้วก็ ค่อยๆตีนะครับ ตีสลักออกมาโผล่อีกด้านหนึ่งเพื่อเราจะทำการให้มันเหลือแค่ หิ้วอีกหนึ่งหูก่อนครับเอาออกแค่หนึ่งหูก่อนนะครับ และเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับของหูอันแรกนะครับมันจะมีกิ๊บล็อกเหมือนกันเลยตรงนี้ใครจะถอดก็ได้หรือว่าไม่ถอดก็ได้นะครับเพราะว่า เราอะจะใช้ ค้อนหรือว่าอะไรครับตีส่งออกมาอีกฝั่งหนึ่งแต่คลิปนี้ผมทำการถอดสองตัวเพื่อให้รู้ว่าจุดนี้ ทั้งซ้ายและขวานะครับมันจะมีกิ๊บล็อกอยู่เพื่อการสลักตกนะครับถ้าเพื่อนๆ ถอดออกมาแล้วใส่คืนแล้วไม่ได้ใส่กิ๊บล็อกสลักนะครับถ้าเราใช้งานไปนานๆเกิดการสั่นนะครับ สลักมันก็จะหลุดตกมอเตอร์ก็จะหล่นนะครับอันตรายถ้าใครใส่สลักแบบนี้แล้วถ้ากิ๊บหายก็ให้หาซื้อมาใส่นะครับ ก็ ระวังสายไฟด้วยสายไฟเวลาเราจะเอายกมอเตอร์ลงสายไฟมันจะติดกับพวกพื้นไม้พื้นโต๊ะจักรนะครับเราก็ต้องทำการดึงสายไฟค่อยๆทำยังไงก็ได้ให้สายไฟมันลงล่างเป็นอิสระและที่สำคัญเราก็ต้องไปถอด สวิตช์ไฟด้วยสวิตช์เปิดปิดอ่ะจากนั้นเราก็จะทำการ เคาะนะครับ เคาะสลักให้มันออกมาทางฝั่งนี้ ในเมื่อเราเคาะไปนะครับมันจะสุดแบบนี้ครับอย่าเพิ่งดึงออกให้หมดนะเดี๋ยวมันจะร่วงครับเพื่อนๆก็ต้องอ่ะ ถ้าว่าทำสองคนจะง่ายก่อนครับให้อีกคนหนึ่งจับมอเตอร์ไว้ครับเพราะว่ามันหนักอันนี้ผมใช้ไม้งัดรองไว้นะครับงัดกับขาของจักรนะครับ งัดไว้ให้มันมีระยะหน่อยเพราะว่ามันไม่ถนัดนะครับหรือว่าใครจะไปอยู่ข้างในก็ได้อยู่ฝั่งนู้นน่ะ อยู่ใต้โต๊ะเลยก็ได้อันนี้ถ้าทำสองคนจะดีกว่าเราพยายามเอาสลักออกนะครับอันนี้ผมเอาไม้สอดไว้นะครับงัดไว้ผมกลัวมันตกใส่มือนะครับ แล้วก็จะดึงออกง่ายเห็นไหมความจริงมันก็หนักอยู่พอสมควรแต่มันหนักเวอร์ไหมมันก็ไม่หนักเวอร์ครับเพราะว่า มันก็ปล่อยได้หนึ่งหูเห็นไหมเราสามารถปล่อยออกหนึ่งหูก่อนครับเบาๆผมเอาไม้ดันไว้ครับมันก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่หรอกตัวนี้ที่หนักคือหัวจักรหนักมากกว่านะเห็นไหมผมเอาไม้สอดขั้นไว้ แบบนี้เลยงัดขึ้นงัดลงอะสะดวกดีแล้วก็เราไปชักสลักออกนะครับ มันก็ไม่หนักหรอกตอนนี้เราถ้าเราเอาไม้ออกนะมันก็จะห้อยอยู่ตรงเตงอยู่อีกหนึ่งหูนะครับ ถ้ามันห้อยตรงเตงอยู่ในลักษณะนี้เราสามารถถอดออกได้เลยครับผมก็จะเข้าไปอยู่ฝั่งนู้นนะแล้วก็ทำการถอดออกนะครับ แต่ผมก็จะเข้าไปอยู่ฝั่งนู้นนะนั่งไปอยู่เอาหัวมุดโต๊ะเข้าไปเลยครับเอาเข้าถ้ามีใครมีเข่าก็เข่าดันไว้ก็ได้แล้วก็ ค่อยๆจับแล้วก็ถอดออกมาดึงออกมาจากหูหิ้วเห็นไหมมันจะมีหูหิ้วอยู่ ค่อยดันออกมานะครับ จับมอเตอร์ด้วยจับด้วยความแข็งแรงครับ เพราะว่ามันหนักพอสมควรนะครับ ถ้าเป็นคุณแม่บ้านก็ลองทำดูนะครับ มอเตอร์ตัวนี้มันก็ผมว่าไม่ถึงสิบโลหรือว่าประมาณสิบโลเองครับ ก็จับให้มั่นถอดออกมาแบบนี้แล้วก็วางไว้กับพื้นครับระวังครับ ก่อนถอดก็อย่าลืมเช็คสายฟงสายไฟสวิตช์ถอดออกด้วยเดี๋ยวมันจะติดขาดนะครับ สำหรับรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมครับให้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าครับที่ผมถอดเปลี่ยนโต๊ะจักรนะครับ ที่มันโก่งครับก็รายละเอียดมีในคลิปนั้นเยอะมากเลยก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ